สวัสดีครับ วันนี้เรามีแนวทางนะครับสำหรับรถ YARIS 2013 นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกสเต็ปพ่อบ้านนะครับ โหลด 1 นิ้ว ใช้ชุดโช้ค Profender Drift นะครับ จัดล้อ ORI Wheel Chapter 4 นะครับ ขอบ 15 รัดด้วยยางฟิเลนซ่า 195 55 R15 นะครับ 1 นิ้วทรงประมาณนี้เลย บอกเลยนะครับว่า Profender Drift นุ่มนวลอย่างคาดไม่ถึงนะครับ คันนี้ใช้งานได้ดีจริง ๆ นะครับ ทั้งนุ่มทั้งขับขี่สบายไม่โยนนะครับ หนึบมาในตัวเดียวเลย ตอบโจทย์มากขายเยอะมากนะครับสำหรับ Profender Drift สบายมาก ปรับนุ่มแข็ง 16 ระดับหน้าหลัง ปรับหมุนหัวตรงนี้นะครับ ใช้งานง่ายบอกเลยตอบโจทย์สำหรับพ่อบ้าน นะครับคันนี้ลูกค้ามีลูกเล็กเนาะมีคาร์ซีท2ตัว ขนสัมภาระเยอะแยะ เราจัดให้ 1 นิ้วนะครับ เหมาะกับการใช้งาน ฝากไว้ด้วยSorservicemaxtyreHatyai ครับ